จังหวัดลพบุรีแจ้งเตือนประชาชนที่พักอาศัยอยู่ริมคลองชัยนาทป่าสักเฝ้าระวังระดับน้ำเพิ่มขึ้นในพื้นที่อำเภอบ้านหมี่ อำเภอท่าวุ้ง อำเภอเมืองลพบุรี หลังประตูระบายน้ำมโนรมในอัตรา สองร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ตั้งแต่วันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป นายปรัชญาเปปตังรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เปิดเผยว่าด้วยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือปภ.จังหวัดลพบุรี ได้รับแจ้งจากสำนักงานชลประทานที่ สิบ เพื่อเป็นการลดผลกระทบจากสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยา จึงปรับเพิ่มการระบายน้ำผ่านประตูระบายน้ำมโนรมในอัตรา สองร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ตั้งแต่วันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะทำให้ระดับน้ำในคลองชัยนาทป่าสักเพิ่มขึ้นประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เซนติเมตรค่ะ ซึ่งก็จะส่งผลกระทบพื้นที่ริมคลอง ลำน้ำสาขา และพื้นที่ลุ่มต่ำบริเวณอำเภอบ้านหมี่ อำเภอท่าวุ้ง อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี และพื้นที่ต่อเนื่องขอให้ประชาชนที่อยู่อาศัยในพื้นที่เสี่ยงข้างต้น ยกของขึ้นที่สูง ดูแลกลุ่มเปราะบาง เช่นผู้สูงอายุ และให้ติดตามข่าวสารจากทางราชการในพื้นที่อย่างใกล้ชิดค่ะ นอกจากนี้อำเภอที่เกิดน้ำล้นตลิ่งในพื้นที่ให้รายงานผลการปฏิบัติงาน และสถานการณ์ในพื้นที่ให้กองอำนวยการป้องกันบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดลพบุรีทราบทันที สำหรับพี่น้องประชาชนที่ต้องการความช่วยเหลือเมื่อเกิดสถานการณ์ภัยพิบัติ สามารถแจ้งเหตุผ่านโทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ สาม หก เจ็ด เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า เก้า สายด่วนปภ.หนึ่งเจ็ดแปดสี่ หรือแจ้งผ่านไลน์โดยเพิ่มเพื่อน ไลน์ ไอ ดี แอท หนึ่งเจ็ดแปดสี่ ดี ดี พี เอ็ม ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ